นักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษ
ค่ะ
นะเป็นประเด็นพาดหัวข่าววันนี้ทุกฉบับฮะ ศาลยกคำร้องไม่อนุญาตทักษิณไปดูไบรักษาตัว
อันนี้จากไทยรัฐค่ะแล้วก็มติชนค่ะศาลไม่อนุญาตบินดูไบหมอไทยตรวจรักษาประจำอยู่แล้วแล้วก็ยังมีไทยโพสต์ด้วยนะคะทักษิณแห้วศาลไม่อนุญาตให้เดินทางไปดูไบรักษาตัวก่อนคดี112ค่ะ
นี่แล้วก็วันนี้เปลวสีเงินก็เขียนเรื่องนี้แหละครับ
ค่ะ
นะ นี่บทความเปลวสีเงินในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ด้วยมาตรฐานยุติธรรม ภาพประกอบเป็นภาพนายทักษิณชินวัตร เปลวสีเงินบอกว่าด้วยมาตรฐานยุติธรรม ในความที่ไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดคือใครรู้ไหม ก็ประชาชนไง เพราะรูปแบบประชาธิปไตยเขากำหนด ให้ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุด นะแต่ไทยเป็นประชาธิปไตยทางอ้อม คือให้ประชาชนใช้อำนาจบริหารนิติบัญญัติตุลาการผ่านสถาบันทางการเมือง และสถาบันทางการเมืองมันคือตัวอะไรหน้าตาเป็นยังไง อยากรู้ไปถามพวกจารรัฐศาสตร์ที่จ้อตามหน้าจอเขาดู
ค่ะ
แต่ถ้าถามผมผมก็จะบอกว่าสถาบันการเมืองก็คือปลาเค็ม สถาบันการเมืองคือปลาเค็มในวิชารัฐศาสตร์ฉบับเปลวสีเงิน สถาบันการเมืองคือปลาเค็มที่คนในสภาในทำเนียบใช้ทาจมูกแมว
ค่ะ
เอาปลาเค็มมาป้ายจมูกแมว
กินปลาเค็ม
เพื่อหลอกให้แมวกินข้าวเปล่า นั่นแหละสถาบันทางการเมือง นะคือได้กลิ่นเหมือนปลาเค็ม
ค่ะ
แต่ไม่มีตัวปลาเค็มไม่มีเนื้ออะไรหรอกแต่มีแต่ข้าวเปล่าให้กินแต่เอามาป้ายจมูกก็กินข้าวเปล่าไป คือหลอกให้กินข้าวเปล่า
อืม ค่ะ
แต่ปลาเค็มจริงๆไม่ได้กินหรอกได้แต่กิน
ค่ะ
นั่นแหละคือสถาบันการเมือง นะเปลวสีเงินบอก มีแต่กลิ่นให้ดมไม่มีเนื้อให้กินหรอก คนที่ให้นิยามประชาธิปไตยสะท้อนจริงมากที่สุดผมเห็นมีอยู่คนเดียวคือนายทักษิณชินวัตร เขาเปรียบประชาชนในระบบเลือกตั้งเป็นคนตาบอด ส่วนเขาหัวหน้าพรรคการเมืองที่ลงเลือกตั้งเป็นเสือ ยอมรับเลยทักษิณให้นิยามประชาธิปไตยไทยว่าด้วยอำนาจบริหารนิติบัญญัติชัดเจนตรงจริงที่สุด บ้านเมืองเต็มไปด้วยกังฉินกินเมืองข้าราชการนักการเมืองตรงไหนคอร์รัปชันสินบาทสินบนตรงนั้นทุกอย่างซื้อได้ด้วยเงินกระทั่งความผิดความถูก นะที่คุณทักษิณเคยพูดไง นะคุณเสนาะเป็นคนเอามาแฉเสนาะเทียนทอง
ค่ะ
ว่าทักษิณเคยพูดกับเสนาะว่าคนตาบอดไม่กลัวเสือหรอกพี่น้อง
อืม
เราลงทะเบียนคนจนไว้
ค่ะ
นะยังไม่มีรายละเอียดอะไรก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ ทำอย่างนี้เราจะได้คะแนนเหรอ
ก็ให้ความหวังไว้ค่ะ
ใช่ไหม นี่เป็นที่มาของวลีว่าคนตาบอดไม่กลัวเสือ แล้วเปลวสีเงินก็เอามาเทียบอีกวันนี้ นั่นคือนิยามที่ทักษิณให้แล้วมันสะท้อนจริงจริงๆเลยนะเปลวสีเงินบอกว่า บ้านเมืองเต็มไปด้วยกังฉินกินเมืองทั้งข้าราชการนักการเมืองตรงไหนคอร์รัปชันสินบาทสินบนตรงนั้นทุกอย่างซื้อได้ด้วยเงิน กระทั่งความผิดความถูก นั่นก็เพราะประชาธิปไตยนั้น ประชาชนชาวบ้านได้ดมแต่กลิ่น ได้แค่กลิ่น
อืม
อำนาจอธิปไตยจริงๆอย่าว่าแต่มีเลยแค่หน้าตาก็ไม่เคยเห็น รัฐบาลรัฐสภานั่นแหละเป็นเจ้าของอำนาจ เป็นผู้ใช้อำนาจตัวจริงแต่อ้างประชาชน
อืม
ตำรารัฐศาสตร์บริหารการปกครองมีไว้หลอก กระรอกลิ้นปริ้นปล้อน นะเล่ลวงมีไว้ใช้จริงในการบริหารและปกครอง ที่เป็นแกนศรัทธาและเชื่อถือร้อยรัฐสังคมชาติบ้านเมืองให้อยู่ได้ทุกวันนี้ก็มีแต่สถาบันพระมหากษัตริย์ กับ สถาบันศาลที่ตัดสินคดีความภายใต้พระประมาภิไธยพระมหากษัตริย์เท่านั้น เป็นที่พึ่งที่หวังได้ในคันลองคลองธรรม อย่างข่าวที่เพิ่งเปิดเผยและการเผยแพร่เมื่อวานเปลวสีเงินก็โค้ดมา ก็คือกรณีทักษิณชินวัตรจำเลยคดี112ขอเดินทางออกนอกราชอาณาจักร นะศาลนะมีคำสั่ง
อืม
ไต่สวนคำร้องเมื่อ30กรกฎาคมและมีคำสั่งออกมานะสรุปก็คือศาลไม่อนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศ
ค่ะ
ที่อ้างว่าจะไปอยู่ที่ UAE จะไปหาหมอนะซึ่งเคยตรวจรักษา
อืม
นะศาลบอกว่าช่วงเวลาที่อยู่ UAE เนี่ยจำเลยยังมีนัดพบบุคคลสำคัญอีกหลายคน ด้วยภารกิจส่วนตัวอีกหลายเรื่อง อาจจะกลับ ราชอาณาจักรก่อนวันนัดตรวจพยานซึ่งศาลนัดไว้19สิงหาอันนี้คือข้อมูลที่คุณทักษิณให้กับศาล ศาลเห็นว่า แม้จำเลยอ้างตนเองเป็นพยานเบิกความยืนยันถึงความจำเป็นต้องเดินทางออกนอกราชอาณาจักร โดยมีเอกสารหลักฐานทางแพทย์สนับสนุน และนัดพบบุคคลสำคัญหลายคน ช่วงที่จำเลยพำนักอยู่ที่ UAE เป็นช่วงเวลาก่อนกำหนดนัดตรวจพยานหลักฐานก็ตามแต่ แต่อาการป่วยของจำเลยเป็นโรคที่เกิดแก่บุคคลทั่วไป แล้วแพทย์ในประเทศไทยตรวจรักษาเป็นประจำอยู่แล้ว การเดินทางไปพบบุคคลสำคัญของจำเลยเป็นเรื่องส่วนตัวของจำเลย ทั้งไม่มีพยานหลักฐานยืนยันชัดแจ้งถึงความจำเป็นดังกล่าว ประกอบกับช่วงระยะเวลาที่เดินทางใกล้วันนัดตรวจพยานหลักฐาน ในชั้นนี้ไม่สมควรอนุญาตให้จำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรยกคำร้อง นี่คือโค้ดมาจากข่าวนะศาลอาญายกคำร้องไม่อนุญาตให้ทักษิณเดินทางออกนอกราชอาณาจักรสรุป
ค่ะ
เปลวสีเงินในยกอันนี้มานะ แล้วก็บอกว่าทีไปโชว์ตัวโชว์พาวแข็งแรงคำรามยังกับเสือหลุดจากกรง
อืม
แต่ทีไปศาลแล้วก็แม่ ยังกับแมวย่องเบา แล้วมาเท้าความกันหน่อยสินะเปลวสีเงินก็บอกว่าทักษิณเนี่ยใช่ว่า22สิงหาได้รับใบบริสุทธิ์จากราชทัณฑ์แล้วจะผุดพองจากคดีความ ยังมีอีกคดีครับ อ้าวมีอีกคดี
อา
18 มิถุนายน 67 อัยการส่งฟ้อง ก็คือข้อหา 112ไง
ค่ะ
ศาลประทับรับฟ้องแล้ว ศาลอนุญาตให้ประกันตัวหลักทรัพย์ 500,000 นะแล้วก็เงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศยกเว้นแต่ได้รับการอนุญาต แล้วจริงๆแล้วเนี่ยศาลเนี่ยบอกว่าให้เอาพาสปอร์ตมาวางเลยนะ
เออค่ะ
ให้เอาพาสปอร์ตมาวางเลยนะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าหนังสือเดินทางที่คุณทักษิณใช้อยู่เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่หนังสือเดินทางของประเทศไทย
ค่ะ
นะ ทีนี้ที่เราตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวแล้วทีนี้จะทำยังไง
อืม
นะคุณทักษิณควรเอาหนังสือเดินทางของประเทศอื่นไปวางให้กับศาลท่านไหม
ค่ะ
นะสรุปก็ไม่ได้ไปวางมันเท่าอย่างนี้ ใช่ไหมแต่มาขออนุญาตจากศาลแล้วศาลก็ไม่อนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศ นะศาลบอกว่าไม่สมควรให้อนุญาตเพราะอาการป่วยของจำเลยเป็นโรคที่เกิดแก่บุคคลทั่วไปและแพทย์ในประเทศไทยตรวจรักษาเป็นประจำอยู่แล้ว นะ เปลวสีเงินบอกว่านี่ต้องบอกว่าชอบแล้ว คำสั่งศาล
อืม
เพราะทักษิณอ้างปอดอักเสบเรื้อรัง ระบบหายใจและหลอดเลือดหัวใจเอ็นไหล่ขวาฉีกขาดและหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนต้องไปพบแพทย์ที่ดูไบ อยากรู้จักชื่อหมอที่ออกใบรับรองให้ทักษิณนำมาเป็นเอกสารยืนยันอาการที่ต้องไปพบแพทย์ดูไบซะจริงๆหน้าชาไหม
อืม
หมอ นะที่ศาลบอกว่าอาการป่วยของจำเลยเป็นโรคเกิดแก่บุคคลทั่วไปแพทย์ในประเทศไทยตรวจรักษาเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
หมอน่ะหน้าชาไหม
อืม
หรือหน้ามันด้านไปนานแล้ว
ค่ะ
นี่คุณทักษิณ ที่คุณเปลวสีเงินถาม
ค่ะ
นะหมอที่ออกใบรับรองแพทย์เนี่ย
ค่ะ
นะแล้วเปลวสีเงินก็ให้ปฏิทินต่อ22 สิงหา นะย้อนกลับไปปีที่แล้ว
อืม
เข้าเรือนจำวันแรกปุ๊บนะ ก็มีรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์มีผอ.ทัณฑสถานแถลง
ค่ะ
ทักษิณอยู่ในกลุ่มเปราะบางนะต้องเฝ้าระวังนะลงหลังจากนั้นราชทัณฑ์ก็พาเหาะไปส่งโรงพยาบาลตำรวจกลางดึก
อืม ค่ะ
นะก็บอกว่าเนี่ยต้องตรวจขึ้นหัวใจใช้เครื่องเอ็กโมมีอาการน่าห่วงตรวจปอดตรวจหัวใจมีอาการน่าห่วงแล้วหลังจากนั้นก็อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
นะเปลวสีเงินทิ้งท้ายว่าช่วงเป็นนักโทษเทวดาร่อแร่จะปางตาย แต่พอได้พักโทษเท่านั้นอะ เหมือนปล่อยฉลามลงทะเลปล่อยจระเข้ลงบึง
อืม
ทุกโรคหายเป็นปลิดทิ้ง เดินสายโชว์ตัวสังสรรค์สั่งการไปทั่วประเทศขึ้นเวทีจับไมค์ชนแก้ว
ค่ะ
แมวคนเดิมมาแล้วมาเป็นนายประเทศ ทักษิณเห็นศาลมาตรฐานเดียวกับแพทย์ราชทัณฑ์
อืม
และโรงพยาบาลตำรวจหรืออย่างไร นึกจะลี้การเมืองช่วงตัดสินคดียุบพรรคและคดีนายกเศรษฐาก็อ้างป่วยด้วยโรคนั้นโรคนี้ จะไปพบแพทย์ขึ้นมานะก็เอามาอ้างอีก จะบอกอะไรให้ ทักษิณถ้าป่วยจริงและเรื้อรังเป็นปีรักษาไม่หายอย่างเงี้ยไม่ต้องไปรักษาหรอกเข้าใจที่พูดนะ ถ้าบอกสถานพยาบาลที่ดูไบแพทย์มาตรฐานกว่าก็เท่ากับตบหน้าหมอใหญ่หมอเล็กโรงพยาบาลตำรวจเขานะ
อา
แล้วที่จริง สถานพยาบาลในโลก ที่องค์กร JCI รับรองคุณภาพผ่านการสำรวจจริงจังพร้อมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆเฉพาะในภูมิภาคนี้ ไทยติด1 ใน 5 สถานพยาบาลระดับเหรียญทองของโลกเชียวนะ
ค่ะ
รองจากสหรัฐ UAE ซาอุบราซิล ประเทศไทยนี่แหละ ฉะนั้นไม่ต้องไปหรอกอยู่ในประเทศนี่แหละ คราวที่แล้วไปดูโอลิมปิกที่จีนไปสัก17
ค่ะ
ปีกว่าจะกลับ แล้วเนี่ยถ้าให้ออกนอกประเทศไปดูไบอีก17
อืม
ปีกว่าจะกลับ
ค่ะ
ไม่ต้องห่อผ้าขาวกลับมาขึ้นศาลด้วยนั่น
อืม
เปลวสีเงินกล่าวทิ้งท้าย
ค่ะ
ด้วยมาตรฐานยุติธรรม นี่ชื่อบทความเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้ นะอันนี้เป็นภาพตอนที่
ไปร่วมงานบวช
ไปขึ้นเวทีงานบวช
ค่ะ
ช่วงนั้นกำลังจะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ปทุมด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมก็ไปออกงานออกอะไรได้ปกติ
อืมลืมไปหมดเลยว่าเคยเป็นโรค
แล้วเมื่อกี้ที่อ้างต่อศาลเนี่ยระบบหัวใจใช่ไหม
หลายโรคด้วยนะ ค่ะ อา
แล้วก็มีอะไรนะเอ็นไหล่
เอ็นไหล่ฉีก
แล้วไปตีกอล์ฟได้ไง
เนื้อเปื่อยยุ่ย
ไปตีกอล์ฟได้ไงที่สนามกอล์ฟจำได้ไหม
อะฮะ
มีภาพโชว์หลาเลย
ค่ะ
นะตีกอล์ฟตั้งกี่หลุม
ใช่
นะตีได้ยังไงแล้วพอใกล้ถึงวันขึ้นศาลบอกต้องไปรักษาที่ดูไบ
ค่ะ อืม
ศาลท่านก็เลยไม่อนุญาต
ค่ะ
นะ นี่เนี่ยที่ไปหรือว่าไปถ่ายรูปเฉยๆไม่หรอก ระดับคุณทักษิณเนี่ยแกชอบเล่นกอล์ฟนะ
<laughs> ค่ะ
จับไม้กอล์ฟเนี่ยต้องออกรอบวงสวิงต้องมา
อือฮะ ใช่แล้วถ้าคนป่วยปางตายขนาดนั้นไม่ใช่อาการหนักขนาดนั้น
นะ ห รือจะอ้างว่าไปตี กอล์ฟแล้วเลยเจ็บได้ไหม
มันก็ต้องเจ็บตั้งแต่วันตีแล้ว ใช่ไหม
อันนี้คือล่าสุดจากข่าวที่ศาลไม่อนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศ
ค่ะ
นะแต่ทีนี้ที่มีการวิเคราะห์กันว่าโอ้ยเตรียมหนีอีกแล้วเตรียมหนีอีกแล้วผมว่าไม่ใช่หรอก
ค่ะ
นะ อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ก็มีการปล่อยข่าวว่าเฮ้ยเขาหนีไปแล้วเขาหนีไปแล้ว
ค่ะ
คือมันไม่มีเหตุที่คุณทักษิณจะหนี ต่อให้ถึงวันนัดไปศาลน่ะ
อืม
ก็นัดตรวจพยาน
อืม
ยังไม่ได้นัดอ่านคำพิพากษานึกออกไหม
เจ้าตัวไม่ต้องไปเองก็ได้
นะเพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยยังไม่ใช่หนีหรอก
อืม
แต่อาจจะอยากไปเอ็กซ์ไซส์สูดอากาศต่างประเทศอะนะตามภาษาเขาหรือจะไปเจอกับใครเราก็ไม่รู้ที่บอกว่ามีนัดหมายอะ
เออหรือจะหาเรื่องอะไรถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญเนาะ ค่ะ
แต่ประเด็นสำคัญคือเงื่อนไขของศาลชัดเจนไง
ค่ะ
ด้วยมาตรฐานยุติธรรมไง ใช่ไหมถ้าเกิดมันไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆอ่ะ
อืม ค่ะ
จะให้ออกไปมันก็เป็นความสุ่มเสี่ยงไงถ้าออกไปก็เดี๋ยวคนอื่นก็ออกไปบ้างไม่มีเหตุจำเป็นอะไร
ค่ะ
ใช่ไหมก็ต้องรอดูว่า พอหลังตรวจพยานไปแล้วเนี่ยไปขออีกทีจะให้ไปไหม
อืม
ใช่ไหม
แค่พฤติกรรม
อันนี้คือคดีของคุณทักษิณคดี 112
ที่ผ่านมานะที่เคลื่อนไหวตลอดเนี่ยแล้วก็ไปฟังที่มีการแถลงนะว่าอาการป่วยหลายโรคอย่างนั้นอย่างนี้นี่ก็ตบหน้าคนไทยหลายฉาดแล้วนะ
ครับ การเมืองวันนี้ในไทยโพสต์ การเมืองคนหลังบ้านนะโดยเปลวสีเงินภาพประกอบเป็นภาพนายทักษิณชินวัตรแล้วก็นายเนวินชิดชอบนะคุณเปลวสีเงินบอกว่าการเมืองช่วงครึ่งปีหลังเป็นการเมืองลอกคราบ ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น การเมืองลอกคราบ ก้าวไกลสู้ซ่าอยู่พรรค ตอนนี้3นิ้ว ตอนที่3นิ้วปักหมุดคณะราษฎรที่สนามหลวงคงจำได้ นะธนาธรคนหลังบ้านน่าจะวิญญาณกระดี่คางส้มเข้าสิง ไม่ใช่ปลาหมอคางส้มนะกระดี่คางส้มเข้าสิงลิงโลดนะประกาศเปิดประตูบานแรกสำเร็จแล้วเมื่อปี63คงจำได้
เออ
คุณธนาธรเนี่ยเคยแอบไปม็อบด้วยนะไปสังเกตการใส่เสื้อกันฝนใส่ฮู้ดบ้างนะเนี่ยช่วงที่ม็อบ3นิ้วโจมตีสถาบันหนักๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะ แต่ตอนนี้คณะพรรคออกอาการลิงหลับ7 สิงหากลัวพรรคถูกยุบเพราะตอนหาเสียงดันซ่าเล่นของสูงประกาศจะเลิกมาตรา112ติดสติ๊กเกอร์
อา
ผมในฐานะหัวหน้าพรรคใช่ไหมแคนดิเดตนายกพูดด้วยนะไม่ได้พูดในฐานะส่วนตัวนะ
ค่ะ มัดตัวเองเรียบร้อย
บนเวทีหาเสียงของพรรค นี่คือชนวนนำไปสู่การเปลี่ยนตัว คนหน้าบ้านของคณะส้มในทางการเมืองเขาก็จะเปลี่ยนตัวเหมือนกัน เพื่อไทย นะขั้วใหญ่สีแดงบ้างทีนี้ฝ่ายรัฐบาล
อืม ค่ะ
เป็นอีกพรรคที่หนีการเปลี่ยนตัวคนหน้าบ้านยาก
อืม
หาเสียงด้วยคำพูดคำใหญ่คำโตชนิดไม่แคร์คำพังเพย ปลาหมอในน้ำตายเพราะคางดำปลาหมอบนบกตายเพราะปาก นี่คำพังเพยยุคใหม่เคยได้ยินแต่ปลาหมอตายเพราะปาก
ค่ะ อืม
แต่ยุคนี้เปลี่ยนไปเป็นปลาหมอในน้ำตายเพราะคางดำปลาหมอบนบกตายเพราะปาก
ค่ะ
ตายเพราะปากเพราะว่าอะไรเคยประกาศเอาไว้ ค่าไฟค่าน้ำมันค่าแก๊สลดทันที ใครมีรายได้ไม่ถึง 20,000 ต่อเดือนจะเติมให้ครบ 20,000 ทุกคนทุกเดือนปิดสวิตช์3 ปอทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ไปเดียวกันทุกคน แจกทันทีอายุ16 ปีขึ้นแจกทุกคนคนละหมื่น
ค่ะ
560,000 ล้านไม่ต้องกู้
อืม
นี่คุณเปลวสีเงินโค้ดมานะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันกลายเป็น digital footprint ด้วยนะในโลกโซเชียลนะ
ว่าเคยพูดอะไรไว้
แล้วอันเนี้ยคืออีกอันหนึ่งที่ทำให้อุ๊งอิ๊งซึ่งประกาศชัดถ้อยชัดคำนะ เสียราคาทางการเมืองไปด้วย นะ เปลวสีเงินบอกเป็นรัฐบาลปุ๊บที่บอกจะเติมให้ครบ 20,000 นะ ก็เติมเหมือนกันแต่เติมตัวเลขค่าไฟค่าน้ำค่าแก๊สให้ทุกคน
ค่ะ
แต่ไปเติมรายจ่าย
ค่ะ
ที่บอกมีกินก็กลายเป็นไม่มีจะแหลก
อืม
ที่บอกมีใช้ก็กลายเป็นตายด้วยหนี้รัดคอกันทั้งแผ่นดิน
ค่ะ
ที่บอกมีเกียรติมีศักดิ์ศรีก็มีจริงซะด้วยสิ ทั้งรัฐมนตรีทั้งข้าราชการต้องไปยืนกุมไข่กราบตีน นะจุดๆๆนะ ที่บอก 560,000 ล้านไม่กู้ก็ต้องกู้ เป็นหนี้สาธารณะให้ชาวบ้านใช้หนี้แทนที่บอกแจกทันทีคนละ 10,000 นี่จะครบปีมีแต่ลมตดนี่เปลวสีเงินใช้คำนี้
ค่ะ
คุยหมูเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นคิดใหญ่คือคิดขายคอนโด แล้วก็เรื่องแผ่นดิน99 ปี คิด ทำเป็นคือเล่นแร่แปรธาตุนะไปกับตุ๊กตาเสียบกระบาลเรียกซอฟต์พาวเวอร์ 5,000 ล้าน เศรษฐกิจจะปังปังนั่นคือเสียงปิดฝาโลงชาวบ้านเพราะของแพงทั้งแผ่นดินเศรษฐกิจกำลังจะพังแล้ว14 สิงหาศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาจะสิ้นสุดลงหรือไม่ กรณีแต่งตั้ง นะนายพิชิต ซึ่งขาดคุณสมบัติมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญเป็นรัฐมนตรี แล้วนี่ก็จะไปสู่การเปลี่ยนตัวคนหน้าบ้านในทางการเมืองที่มีความน่าจะเป็นสูง
อืม
ทั้งส้ม
ค่ะ
นะและแดง
แดง
เปลวสีเงินเลยบอกว่าสรุปแล้วการเมืองทุกวันนี้แต่ละพรรค จะขับเคลื่อนด้วยคนหลังบ้านเป็นส่วนใหญ่
อา
โดยเฉพาะสองพรรคแกนคือเพื่อไทย แกนรัฐบาล ก้าวไกลแกนฝ่ายค้าน คนหน้าบ้านทั้งเศรษฐาพิธาเรียกว่าคนหน้าบ้าน
ค่ะ
เคลื่อนไหวภายใต้กลไกคนหลังบ้านโดยตรง เมื่อหน้าบ้านของสองพรรคแกนชะตากรรมน่าจะไม่ต่างกัน แต่ละพรรคมีปฏิกิริยาตอบรับการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ค่อยๆตามดูกันไปนะ
อืม
พรรคแรกคือก้าวไกล ขณะที่ทุกคนปากก็ว่าไม่ผิดไม่ยุบ7 สิงหาจะได้ไปต่อ นะถ้ายุบเนี่ยเหมือนติดเทอร์โบให้พวกเรานะ
เออ
เห็นไหม
ค่ะ
ขณะเดียวกันมีการวางตัวหัวหน้าพรรคคนใหม่ไปแล้วจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจาก สาวไหมสิริกัญญาตันสกุลหนึ่งเดียวคนนี้
อา
เปลวสีเงินบอกผมเอง5 นิ้วครบ นะไม่ใช่3 นิ้วนะ5 นิ้วครบชอบกินส้มแต่เป็นส้มตำไม่นิยมส้มสามสัส
ค่ะ
แต่ก็เห็นด้วยแล้วโหวตสนับสนุนสิริกัญญาด้วย1 เสียงเปลวสีเงินบอก เมื่อวานนี้นักข่าวถามนำร่องกับคุณสิริกัญญาเป็นหัวหน้าพรรคพร้อมไหม
อืมค่ะ
นะสิริกัญญายิ้มหวานก่อนเดินตามร่องที่นักข่าวขุดถ้าท้ายที่สุดพรรคตัดสินใจเสนอชื่อดิฉันและสมาชิกพร้อมเลือกการที่วันนี้ประเทศไทยมีผู้นำการเมืองเป็นผู้หญิงมากขึ้นคิดว่าน่าจะเป็นมิติใหม่ที่ดี
นี่
นอกจากเป็นตัวแทนประชาชนทุกฝั่งทุกเพศทุกวัยมีมุมมองใหม่ๆทางการเมืองสร้างมิติใหม่ นะไม่ติดใช่ไหมถ้ามีคนเสนอชื่อ
ค่ะ
นะสิริกัญญาบอกว่าค่ะแล้วแต่ทางพรรคค่ะ
<chuckles> พร้อมพร้อม
คุณใหม่พร้อม
ค่ะ
นะ นี่เท่ากับ confirm ไปชั้นหนึ่งแล้วว่าพรรคก้าวไกลรู้อนาคตพิธาก้าวไกลไปแน่
อืม
วันก่อนเขาเลยไปถ่ายคอนเทนต์ The Standard ไงนี่แวะนิดนึง
เออ
ที่ถ่ายตรงทางออกอะ
ทางเข้าสภาเออทางเข้าออก
ที่มี ถ่ายเดิน โอเคไหม
เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่นั่นน่ะ
นะแล้วเหมือน จะออกหน้าม่านเลยนะเหมือนจะออกหน้าม่านนะเตรงเตรงเตรง
<laughs> เออ เตรียมโชว์เตรียมโชว์
เก่งนักงานแบบนี้
ค่ะ
นะเปลวสีเงินบอกพิธาก้าวไกลเนี่ยไปแน่เหมือนรู้อนาคตธนาธรคนหลังบ้าน จึงวางตัวสาวไหมเป็นผู้นำส้ม3 นิ้วรุ่นที่3เป็นที่รับรู้และรับได้กันหมดทั้งพรรค คนหน้าบ้านมีตัวแล้วทีนี้
อืม
พรรคล่ะ มีเตรียมไว้หรือยัง เมื่อถามตรงเธอก็ตอบเตรียมไว้บางส่วน เราไม่อยากให้กลายเป็นลางไม่ดีแต่เราก็เตรียมไว้แล้ว ถ้า เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เกิดขึ้นก็พร้อมจะไปอยู่บ้านหลังใหม่ด้วยกัน
ค่ะ
แต่ไม่ยอมเผยแล้วก่อนหน้านี้บอกไม่มีแผนสองนะคนอื่นนะไม่ใช่คุณใหม่พูดก่อนนะนี่เห็นไหมแต่ว่าคุณใหม่พูดคุณใหม่ยอมรับก็เตรียมเอาไว้แล้ว
ค่ะ
นะ คือไม่อยากให้เป็นลางไม่ดีอย่าไปคิดอย่างนั้นสิเตรียมพร้อม
<laughs> อย่างน้อยก็ต้องเตรียมพร้อม
นะออกจากบ้าน
อา
มันตั้งเขาเราก็เตรียมร่มมา ฝนตกเราก็ได้กาง
ค่ะ
นะถ้ามันไม่ออกฝนไม่ตกแดดออกก็ได้กาง ใช่ไหม เนี่ยแต่ถ้าคิดว่าเป็นลางก็เหมือนกับญาติป่วยอยู่นะแล้วเราไปจองศาลาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแช่งเหรอ ค่ะ <laughs>
มันก็ นะเขาเตรียมไว้แล้วสรุปเตรียมไว้แล้ว
ค่ะ
นะ เปลวสีเงินบอกจากคำตอบทั้งสองคำตอบนะ ไม่ปฏิเสธการจะเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็เตรียมบ้านหลังใหม่ เปลวสีเงินสรุปหนึ่งสิริกัญญายอมรับได้รับการวางตัวเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปแล้วสองเตรียมบ้านหลังใหม่คือพรรคเอาไว้รองรับเหตุการณ์ยุบพรรคแล้ว
ค่ะ
ก็สตพ
อืม
ซึ่งต้องพิสูจน์ว่าพรรคก้าวไกลที่มีระดับผู้นำวิญญาณ3 นิ้วผู้เชี่ยวชาญกฎหมายรัฐธรรมนูญไทยและฝรั่งเศสเป็นกุนซือ ที่พรรคมีวันนี้เพราะจงใจทำให้มีไปสู่การยุบพรรคเพราะการยุบเขามั่นใจว่านั่นคือวิธีการสร้างพรรคสร้างชื่อตามทฤษฎียิ่งยุบยิ่งโต
อา
นี่ที่ก้าวไกลบอกยิ่งยุบยิ่งโตนะ
ค่ะ
เลือกตั้งคราวนี้ได้ตั้ง150คนเมื่อยุบคราวหน้าคนต้องเลือกพรรคส้มเกิน250ตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้เลย นี่คือสูตรสำเร็จที่คนหลังบ้าน หน้าบ้านก้าวไกลตกผลึกแล้ว เชื่อว่ายิ่งเพื่อไทยโตรอตายแบบนี้ด้วย นะเลือกตั้งครั้งหน้าคนจะเฮลโลมาลองของใหม่เพราะเพื่อไทยดีแต่โม้
ค่ะ
นะว่ากันตามลักษณะสังคมไทยแนวคิดนี้เป็นไปได้เพราะอะไร กบเลือกนายไง
ค่ะ
กบเลือกนายของคุณปู่อีสปเนี่ยเป็นตัวยืนยัน นะก็คือเลือกไปเรื่อย
ค่ะ
นะแต่ผมอยากเติมนะอันนี้เพิ่มเติมนะ นกกระสา
อา ขายาว
นะ นกกระสา
อะฮะ
สุดท้ายนกกระสามา
นก <chuckles> กินกบ
กินกบนะ
<laughs>
แล้วที่พรรคก้าวไกลบอกว่าคนอื่นดีแต่โม้นี่นะโอ้โหตัวเองไม่โม้เลย
ค่ะ <laughs>
ขาดอยู่อย่างเดียวตัวเองไม่ได้ทำเนี่ยถ้าทำเนี่ยเอาอะไรมามั่นใจว่าจะสำเร็จ
ยังไม่ได้ลงมือทำ อืม
ผมถามหน่อยเอาผลงานการบริหารธุรกิจของครอบครัว ที่บริหารอย่างคุณพิธาบริหารน้ำมันรำข้าวอะ
ค่ะ
นะอาการเป็นยังไงล่ะ
พอถูกเปิดเผยนะไม่พูดถึงเลยนะ ค่ะ
แล้วเก่งสร้างภาพอะนะปั่นวาทกรรมอย่างนี้ไงตัดต่อคำคมๆให้คนฟินนะ เท่านั้นเองอะแล้วแต่ละเรื่องดูทำแต่เรื่องมันตรงปกแต่ละเรื่องไหมแต่ละเรื่องที่ทำเนี่ยในฐานะฝ่ายค้านเนี่ย
ค่ะ
นะมีทหารไม่ทำไมมีไม่กรบไม่ชนะอย่างเงี้ยถ้าทำตามเนี่ยที่หายหมดพูดง่ายๆแต่ละเรื่องที่พูดมา
เออ ค่ะ
นะ ไอ้รถไฟไทยจีนนะก็ไม่สนับสนุนจะไปเอาที่
อืม ค่ะ
ไฮเปอร์ลูปแล้วไฮเปอร์ลูปเป็นยังไงแต่ละเรื่องอะนะคือจุดแข็งของก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่ดีแต่โมจุดแข็งคือเพราะยังไม่ได้ทำงานมันก็เลยยังใหม่อยู่
Hyperloop ค่ะ
ท่านผู้ชมลองนึกภาพเป็นของขวัญที่อยู่ในตู้
อืม มองเห็น มองเห็น
มองเห็นก็จะรู้สึก
ค่ะ อยากได้
เจ๋ง
อยากได้
รู้สึกดีรู้สึกอยากได้เพราะมันอยู่ในตู้เปิดออกมาเมื่อไหร่
ค่ะ
มันก็ไม่ต่างมันอาจจะแย่กว่าของเดิมด้วยนึกออกไหม
อะฮะ
อาจจะแย่กว่าของเดิมด้วยซ้ำเพราะอะไร
อา
มันไม่ตรงปก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นพึงสังวรนิทานเรื่องกบเลือกนาย แล้วในยุค digital footprint โซเชียลเนี่ยเชื่อว่าอาจไม่เป็นไปตามที่ก้าวไกลหวัง
อืม
เพราะคนย้อนไปดูได้หมดเฮ้ยคุณพูดอะไรไว้เรื่องนี้
ค่ะ หลักฐานทุกอย่าง
นะแล้วคุณทำย้อนแย้งมากแล้วจะให้บ้านเมืองไปอยู่ในมือคนเหล่านี้มันจะชิบหายยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่า
อืม
นะเพราะฉะนั้นอะไรที่ยังไม่เคยลองไม่ใช่ว่าจะต้องลองแล้วมันจะดีเสมอไป
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้เพิ่มเติมนิดหนึ่งแล้วเปลวสีเงินบอกทีนี้ นะก็เลยอยากให้ถึงวันอยากให้พรุ่งนี้เป็นวันที่7สิงหาซะเลยเนี่ย นะไม่ใช่อะไรอยากเห็นพรรคใหม่ที่มีสิริกัญญาเป็นหัวหน้าพรรค
อืม ค่ะ
อุ๊งอิ๊งแพทองธารเป็นแม่ทัพเพื่อไทย ไหมสิริกัญญาเป็นแม่ทัพพรรคส้ม สองแม่ทัพหญิงชนช้างกันในสนามเลือกตั้งไปเลย นอกจากแห้วแล้วยังมีอะไรมันกว่านี้อีกล่ะ
อา
นี่คือความเคลื่อนไหวครึ่งปีหลังพรรคก้าวไกล คือมองข้ามช็อตไปแล้วพรรคใหม่มีไหมเป็นหัวหน้าพรรค นะขึ้นมาเป็นคนหน้าบ้านแล้วเพื่อไทยครึ่งปีหลังวางกลเกมยังไงการเมือง ดูเหมือนทุกสำนักไม่ให้น้ำหนักกับเศรษฐาเลย
อืม
ขณะเดียวกันอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคแม้น้ำหนักได้เพราะอิ่มหมีพีมันแต่ฝีมือยังไม่ได้
ค่ะ
ทักษิณผู้พ่อในความเป็นคนหลังบ้าน ก็ต้องเปิดหน้าตัวเองเป็นคนหน้าบ้านไกลๆช่วงหลัง
ค่ะ
ประกาศแล้วว่า22สิงหาพ้นจากความเป็นนักโทษเทวดาหลานไม่เลี้ยงแล้ว ต้องการเชิดหุ่นการเมืองออกหน้าฉาก นะเอากันแบบอย่างนั้นเลย
อืม
เดินสายกวาดต้อนบ้านใหญ่ตามจังหวัดต่างๆวันเกิด26กรกฎาคมเปิดจันทร์ส่องหล้า แซงบารมีให้เห็นกันจะ ทั้งครม.ใหม่เก่าพ่อค้านายทุนทั้งทาสที่ไม่เลี้ยงแล้ว และแต่ไม่มีที่ไปทั้งเก่าใหม่คลานกันมาพันมือพันตีนกันคึกคักหนักประเทศ
อืม
สุดท้ายเปลวสีเงินบอก ประกาศปีนี้65แต่อยากอยู่อีก40ปี
ค่ะ
นะแต่ไม่รู้อยู่ได้เปล่านะแต่อยากอยู่อีก40ปีแล้วรัฐบาลกำลังจะมีผลงานหลังจากนี้ อยู่ทำไมก็อยู่เป็นคนหลังบ้านแต่คอยบัญชาอยู่หน้าบ้านเพราะขืนปล่อยลูกสาวคนเดียวเจอฉลามชื่อเฉลิมเข้าไปคนเดียวเสียวแล้ว เจอฉลามชื่อเฉลิมเข้าไปคนเดียวก็เสียวแล้ว
ค่ะ
นะ พูดถึงเรื่องหลังบ้านหน้าบ้านเนี่ยในนิด้าโพลที่เราทำโพล
อืม อืมอืมค่ะ
เรื่อง การเมืองแบบตัวแทนเนี่ย
ค่ะ
นะเขามีการเปรียบเทียบนะผู้มีบารมีนอกพรรคเห็นไหม
อ๋อใช่
นี่ มีเอาภาพคุณเนวินเอาภาพคุณทักษิณเอาภาพคุณธนาธร
ค่ะ ธนาธร
นะเอามาสวม
ค่ะ
ว่าเป็นผู้มีบารมีนอกพรรคแต่ละพรรค
ค่ะ
อันนี้ของนิด้าโพลนะ ก็เปลวสีเงินเนี่ยพูดถึงการเมืองคนหลังบ้าน
ค่ะ
เห็นไหมคล้ายๆกัน นะเปลวสีเงินสรุปตอนท้าย สรุปคือเพื่อไทยจากที่ทักษิณต้องลงมาเป่าตูดแบบนี้แสดงว่าขาลงชัดเจน เมื่อพูดถึงคนหลังบ้านที่ชื่อทักษิณขยับตาเดิน ถ้าไม่พูดถึงคนหลังบ้านอีกคน คือเนวิน การเมืองครึ่งปีหลังในเส้นทางสายเปลี่ยนจะไร้ความหมาย ทักษิณขยับเนวินขยับแต่ขยับในทางตรงกันข้าม ตรงกันข้ามยังไง ทักษิณขยับการเมืองเพื่อครองอำนาจบ้านเมืองแต่เนวินขยับการเมืองเพื่ออภิบาลองค์พระภูมินทร์เปิดสนามช้างอารีนาที่บุรีรัมย์จัดพิธีถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหลืองสะพรั่งอารามเมือง นายเนวินสวมเสื้อสีน้ำเงิน ปักสัญลักษณ์คนบุรีรัมย์ที่หน้าอก
ค่ะ
นักข่าวไปถามทำไมใช้คอคน นายเนวินตอบว่าเป็นเสื้อที่ลูกสาวออกแบบคำว่าคนบุรีรัมย์เป็นสัญลักษณ์ของคนเมืองนี้ ที่เราใช้คำว่าคอคนเพราะว่าเราเป็นคน หากเราใช้คอควายเราเป็นควายและทำให้บ้านเมืองนั้นวุ่นวาย ทำไมเสื้อจึงเป็นสีน้ำเงินมีนัยยะอะไรหรือไม่ สีน้ำเงินนั้นมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว นี่คือคำตอบของคอคน ชื่อเนวินชิดชอบ
ค่ะ
เปลวสีเงินคนปลายซอยกล่าว คนหลังบ้าน กรณีของคุณทักษิณเนี่ยตอนนี้คดี 112 อยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นศาล แต่ศาลให้ประกันนะโดยก็มีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศจะเดินทางได้ก็ต้องขออนุญาตก่อน วันนี้ศาลอาญายกคำร้องไม่อนุญาตให้นายทักษิณเดินทางไปต่างประเทศ ที่อ้างว่าจะไปรักษาตัวที่ดูไบ
ใช่ค่ะ คือก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวนะคะว่า 27 กรกฎาคมเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยนะคะได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญารัชดาค่ะ ขอเดินทางออกไปที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อที่จะไปพักรักษาตัวไปรักษาตัวเกี่ยวกับอาการปอดอักเสบเรื้อรัง ระบบหายใจหลอดเลือดหัวใจเอ็นไหล่ขวาฉีกขาด หมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนะคะ คือขออนุญาตไประหว่าง 1-16 สิงหาคมไปพบแพทย์นะคะโดยช่วงเวลาที่จำเลยพำนักอยู่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยก็แจ้งว่ามีนัดหมายกับบุคคลสำคัญหลายคนเกี่ยวกับภารกิจส่วนตัวของจำเลยแล้วเดี๋ยวจะเดินทางกลับเข้ามาในราชอาณาจักรก่อนวันนัดตรวจพยานหลักฐานซึ่งศาลเนี่ยนัดเอาไว้วันที่ 19 สิงหาคมนะคะแต่ที่สุดแล้วเนี่ยศาลยกคำร้องค่ะเพราะเห็นว่าสามารถที่จะรักษาตัวที่ประเทศไทยได้
หมอไทยเก่งๆเยอะ
ใช่
นะแล้วคุณทักษิณจะรักษาอะไรอีกอะ
เขาอ้างว่าไปพบแพทย์
เห็นเวลาออกงานก็ไม่มีอาการเจ็บป่วยอะไรแล้วอะนะไม่ว่าจะไปตีกอล์ฟอะไปตีกอล์ฟได้อะ
ตีกอล์ฟได้
เจ็บป่วยแล้วตีกอล์ฟอะ
เล่นน้ำในสระว่ายน้ำก็ได้
นะสำคัญคือตีกอล์ฟเพราะตีกอล์ฟนี่มันใช้แรงนะ
มันต้องมีวงสวิงใช่ใครไม่เคยเล่นนี่ตัวเคล็ดได้เลยนะ
วงสวิงนะ เจ็บแล้วเนี่ย
ระวังนะ
เจ็บแล้วเนี่ย
<laughs> นี่แปลว่าแบบก็ใช้ได้แข็งแรงดีนะคะ
เพราะฉะนั้นศาลยกคำร้องไม่อนุญาต
ยกคำร้อง ค่ะ
นะส่วนเรื่องคดี112จะถูกจะผิดก็ไปสู้กันในชั้นศาล
ค่ะ
นะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ